สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดีแบบบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรยืดผมตรงเคราตินนะคะ เพื่อนเราสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยงบประหยัดแล้วก็ส่วนผสมของเราก็มีอยู่ในครัวของเราแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปเข้าซาลอนจ่ายแพงๆนะคะ หลังจากที่เราทำแล้วผมเราก็จะเรียบตรงเงางามแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆใครที่มีผมหยักโศกหรือว่าผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนัก สามารถใช้สูตรนี้ 1-2 ครั้ง ผมก็จะดำเงางามแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็คืออัน flaxseed นะคะ หรือว่าเมล็ดแฟกของเรานั่นเองนะคะ เขาก็จะมีโอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะของเราไม่แห้งลอกไม่เป็นขุยนะคะ อีกทั้งเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมและ แก้ไขปัญหาผมแตกปลายได้ด้วยนะคะทำให้ผมของเรา หนานุ่มแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆเมล็ด ต่อไปเราก็จะเอา เมล็ดแฟลกของเราลงไปต้มนะคะ เพื่อนๆจ๋าส่วนผสมเพิ่มได้ลดได้นะคะ เติมน้ำแล้วเราก็จะขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ เราก็จะต้มแบบนี้สักประมาณ 10 นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะไปกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ นี่ก็เป็นเจลเมล็ดแฟกที่บีได้กรองแล้วก็แบ่งออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าปริมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับผมของเราเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นครีมนวดผมนะคะครีมนวดผมนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบสูตรไหนก็สูตรนั้นเลยนะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะให้ผม นุ่มลื่นนะคะ ไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเราและก็หนังศีรษะของเราด้วย baby oil นะคะ baby oil แล้วก็น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อน น้ำมันตัวไหนที่เรามีก็สามารถเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเขาก็จะไปช่วยบำรุง รากผมแล้วก็หนังศีรษะเส้นผมก็เก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ ยังทำให้เส้นผมของเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะ เพื่อนขจัดรังแคหรือว่า สิ่งสกปรกตกค้างได้ดีมากๆด้วยค่ะ แค่นี้กันเลยค่ะเพื่อนๆคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะเพราะว่าเจลเมล็ดแฟกเขาค่อนข้างเหนียวนะคะต้องคนส่วนผสมให้เข้ากันดีๆเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นแล้วเราก็ไปหมักผมกันได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเขาก็จะเป็นสีครีมนวลแบบนี้น่าใช้มากเลยนะคะเพื่อนขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะก็อย่างที่บีแนะนำไปทุกคลิปนะคะถ้าใครที่มีผมมันจนเกินไปบีแนะนำให้ไปล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างออกก่อนนะคะแล้วก็เช็ดให้หมาดๆค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะแล้วก็เป็นการเปิดเกล็ดผมด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อให้ทรีทเมนต์ซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆชโลมลงไปในผมของเรานั่นเองนะคะ ใส่แบบนี้เลยเนาะ ก็ดึงนะคะ ดึง ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เหมือนเราทำที่ร้านเลยนะคะดึงดึงดึงเพื่อให้ทรีทเมนต์ของเราซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราอีกทีนึงนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะ หลังจากนั้นให้เราทำแบบนี้จนทั่วผมของเราดีเลยนะคะเก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยแล้วก็คลุมติดกิ๊บแล้วก็คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะปล่อยทิ้งไว้ 30-40 นาทีหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆขอให้ได้ 20 นาทีนะคะเพื่อน สูตรนี้สามารถอบไอน้ำได้ด้วยนะคะถ้าใครที่มีเครื่องอบไอน้ำหรือหมวกอบไอน้ำสามารถอบได้ 10-15 นาทีเลยนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะหลังจากครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกนะคะเพื่อนๆจ๋าเหมือนเราสระผมปกตินะคะเนาะสูตรนี้สามารถทำได้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ บีคิดว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย